ขีปนาวุธ เนี่ย พวกที่ฮามาสมันยิงกันพี่น้องเนี่ย ฮามาสยิงกันกับอิสราเอลนี่พี่น้อง ฟีดฟีดไปทางขวาเลยตำกันต่ำต่ำเนี่ยตัวนี้เลย โอ้โห รถเมืองนอกพี่น้อง มือเครื่องมันพี่น้อง เครื่องหกสูบนี่ โอ้โห เสียงนี่บ่ต้องสืบเลยนี่ปุ๊บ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  สวัสดีพี่น้องวันนี้จะมาเที่ยวชม คาเฟ่โอ้ยหลงปากไทยมีแต่คนไทย <laughs> ชลบุรีพี่น้อง เครื่องบินใหญ่ๆได้พี่น้อง คาเฟ่เว หรือว่าแปลเป็นไทยว่าถนนกาแฟพี่น้อง ชลบุรี
อิหยังเกาะ
<laughs> ไปเบิ่ง เครื่องบินกันเป็นยังไงเครื่องบินน่ะคือแพงแต่ค่าขึ้นน่ะ
คุณอาเขาลงจากเครื่องบินแล้ว เดินทางมาจากไหนเนี่ย ฮะ เขาเดินทางมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาวะ
ตูดทหาร
ก็เด็กน้อยน่ารัก
เราไปขึ้นรถดิ ของ โอ้นี่ไงชื่อแม่คาเฟ่
หืม
เนี่ยชื่อของเขาน่ะ Coffee Way
แปลว่าอะไร
ก็คือถนนแห่งกาแฟอะประมาณนั้นแหละ
<laughs> ถนนแห่งกาแฟ เวลาขึ้นไปดูไหม ขึ้นไปดูเครื่องบินเล็กไหม
เครื่องบินลำเล็ก
นี่ไง
อันนั้นลำเล็กกว่า
<laughs>
โอ้พี่น้องมันใหญ่แฮงพี่น้อง เครื่องบินมันใหญ่แฮงเลยล่มเข้าไปนี่ ล่มเข้าไปนี่ฟืด ทางคือผมไฟข้างหลังมันน่ะ จวกเลย เดี๋ยวมึงด่ากูดิ มึงด่ากูดิ พี่น้องเครื่องมัน นี่เขาว่าเครื่องบินโอ้โหนี่เครื่องบินของแท้เนี่ย โอ้ยดากมัน โอ้นี่มันออกมานี่พี่น้องเนี่ย ลมมันออกมานี่เนี่ย โอ้โหใบพัดเต็มเลยพี่น้อง เพราะอ่อนแพงเนี่ยมันเห็ดยากนะ ใบพัดมัน สองสันพี่น้อง สันนอกสันหนึ่งสันในสันหนึ่ง นี่ของแท้ของแท้ มันของปลอมเลยพี่น้องเนี่ย ของแท้ของแท้ เครื่องนึงอยู่แก่พุ่น รถเครนพี่น้อง ครับ รถยก ขีเป็นอาวุธ เนี่ยพวกที่ฮามาสมันยิงกันพี่น้องเนี่ย ฮามาสยิงกันกับอิสราเอลพี่น้อง ฟีดฟีดไปทางขวาเลยตำกันต่ำต่ำเนี่ยตัวนี้เลย โอ้โหรถเมืองนอกพี่น้อง รถแรงรถแรง โอ้โหเห็นแต่จริงๆในเมืองนอกเลยเนี่ย เห็นจริงๆในแรงเลยพี่น้องนี่เสียงเครื่องปอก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 เลยเนี่ย มือเครื่องมันพี่น้อง เครื่องหกสูบนี่ โอ้โห เสียงนี่บ่ต้องสืบเลยเนี่ยปอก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  อย่างงามเลย ของเมืองนอกลูก เนี่ยมันรถฝรั่งของเมืองนอกเลยเนี่ยอย่างงามเลยพี่น้อง เขียนมือเลย
เอาไปนั่งได้มันไม่มีพวงมาลัย
มีราคาเลยพี่น้องไปมีตังค์มาซื้อเอาไปหน่อย <laughs> โอ้อะไรมันครบไปเลย ป๊อปป๊อปป๊อปไปเลยพี่น้อง สองคัน มีสองคันพี่น้อง ช่วงหลังเลยพี่น้องโอ้ช่วงหลังงามเลยคันนี้ นี่รูปช่วงหลังน้องเห็นสปริงมันสปริงมันอยู่ใส่สปริงมัน โอ้โห สปริงนะที่นี่หนีพี่น้อง สปริงมัน รูปช่วงล่างยางเจ๋งเลยพี่น้องให้ลองเหยียบมึงสิ โอ้แข็งกี่ดี <laughs>
เรือดำน้ำ
ช่างยนต์นะพี่น้องเด้อมาเบิ่งให้ไป เครื่องยนต์ตัวนี้6 สูบพี่น้อง น่าจะเป็นเครื่องบินเนี่ย โอ้โห สายน้ำมัน6 สูบมันยี่ห้ออย่างไรอ่านเอาเลยพี่น้องเลย <laughs> ภาษาอังกฤษบ่แข็งแรงเนี่ย โอ้โหนี่มองเอาไปต่อไปใส่งานมัน โอ้ยเครื่องอย่างคือคักแท้นี่น่าจะเป็นเครื่องบินเลย สายพวกนี้เป็นทองแดงพี่น้องเนี่ยเป็นทองเหลืองเลย หัวเทียน โอ้โหหนาเครื่องนี่พี่หนาเครื่องมัน มีหนาเครื่องมัน กระบอกสูบมัน พี่น้องเห็นว้าว ว้าวคือรถยนต์เลยพี่น้อง ปลดระวางแล้วสุดนี่ อย่างแรกเลยเนี่ย เสียงนี่ดังบ่ต้องห่วงเลยพี่น้องเนี่ย โอ้โหของดีอยู่ไหนของดียังนี่ โอ้โห งัวควายเนี่ย โอ้ยของแท้ของแท้ <laughs> เคยเห็นบ่พี่น้อง โอ้ศิลปะเลยเนี่ย งัวงามคูพี่น้อง งัวงามคูพี่น้อง <laughs> ใส่หายไปเลยนะ โอ้ยดังแห้งๆกระดิ่งดังแห้งๆ เรือใหญ่เรือใหญ่ เรือใหญ่พี่น้อง โอ้โหเรือใหญ่ ลูกสาวจะขึ้นครับรถ อย่าว่าจะได้รถคันนี้เลย พอหาเงินลองขับดูสิเข้าเกียร์ เข้าเกียร์หนึ่ง
เอาจับพวงมาลัยหน่อยดิ
<laughs> จะพวงมาลัยจะพวงมาลัย ทำท่าขับด้วย <laughs> พวกมันถือได้พี่น้องนี่หลายแสนในคันหนึ่ง เครื่องบินก็มีเลยเนี่ยรถเครื่องบินเนี่ยเพียบเลย ใครว่าจะมีเลขงวดนี้เลยพี่น้องเด้อ <laughs> เห็นหมดจะเห็นหมดนี่ซื้อเอารถนะวันที่หนึ่งเลย <laughs> โอ้ เครื่องบินเนี่ยผมว่าของจริงของปลอมพี่น้องเนี่ย น่าจะเป็นของจริงนะพี่น้อง มีหมองขับพอพี่น้อง โอ้หมองซ่อน ถังน้ำเพิ่งก็มี เต็มเลยพี่น้องเรือโอ้มันเป็นลำหนึ่งในเรือเนี่ยเรือหลายลำเลยพี่น้อง นี่มองเลี้ยวมัน อันนี้เอาไว้สำหรับเลี้ยวมันเนี่ย ซ้ายขวา อันนี้หนาตั้งหนาลอย คุ้มหนามัน <laughs> ใช่ไหมตัวนี้มันตัวคุมใช่ไหม
ครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวคุมให้ขึ้นลงนะ
ครับ
อันนั้นซ้ายขวานะ
ครับ
ของแท้ของแท้ เอ้ยมีขั้นบังคับนะพี่น้องมองหัวเอาไปใส่แน่เนี่ย ปุ่มมันน่าจะหายไปไหนวะเนี่ยน่าจะเป็นปุ่มนี่พี่น้อง คือว่าขาเหยียบกูโหนะ โอ้โห มันบอกยังไงเบิ่งไงพี่น้อง อันนี้มันบอกยังวะเนี่ย ความดันวะ อันนี้จะหัวไปทางใดบ้างเนี่ย <laughs> แต่ละอันนี่ยังสมบูรณ์อยู่ RPM มีรอบสงสัยน่าจะเป็นรอบเครื่องมา อันนี้ความห่อนพี่น้องความห่อน <laughs> หลายอย่างหลายแนว เครื่องบิน นี่สภาพสมบูรณ์เลย รถทหารเนี่ยสมบูรณ์เลย มีเลขพร้อม <laughs> โอ้ สองสามคันเลยพี่น้องคือกันหมดเลย กำลังก่อสร้างอยู่
ไปนั่งนี่คุณนายพ่อถ่ายดิ
โอ้โหเขาไปนั่งเลย
พ่อถ่ายแล้วกัน
นั่งได้ไหม
ขึ้นดิ โอ้โหแกเอาขาขึ้นตรงนี้ก็ได้แล้ว
อุ้ยร้อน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 
ร้อนตูดเหรอ
อุ้ยอี
เวียดนามน่าจะเป็นเวียดนาม ยาวเนี่ย
อาหันหน้ามา โอ้โหเหมือนเลย เธอจะขับไปไหนอะออกรบเหรอ
ไม่มีเกียร์ให้ดูมีกระเป๋าเกียร์
เหรอไหนจับดูดิ
ตอนนี้มันจะทำที่หนอง
โอ้โหไปแล้ว
ก่อนถึงระยองนี่
เกียร์1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สร้างเสร็จเลยตอนเนี้ย
เหรอ ว้าวไปแล้ว
ไม่ได้
เหรอ บีบแต่ไม่ได้
ใช่ร้านอ่ะ แต่มันคือพวกนี้มันตั้งไว้เฉยๆไม่ต้องทำอะไรไงคนมาก็มาซื้อกาแฟซื้ออะไรก็แล้วก็อะไร
แม่ คันนี้ก็สวยดีนะมีเกียร์ให้ด้วย
เออ
แต่ทีนี้มูลค่ามันก็ไม่ได้ต่ำลงนะ
ตรงนั้นไม่มีใช่ไหม
เพราะว่ามันเป็นตัวมันไม่ใช่มีเนียมนะมันเป็นไทเทเนียมไงไอ้ที่นะไทเทเนียมอ่ะ
ก็ขนมายังไงนะเนาะแยกชิ้นส่วนเหรอ
ใช่
มองไม่เหมือนประกอบ
มันผ่า ไปเลยนะผมเห็นมันขนไปหนองบอนน่ะ มันผ่าขึ้นอย่างนี้เลยนะ
อ๋อนี่อยู่หนองมนแล้วครับ
ใช่
ผมอยู่บางพระ
หนองบอน ระยองนะ นิคมพัฒนาระยอง
อ๋ออยู่ระยองนะแต่พี่สาวผมอยู่ระยองแถวแถวโอตานี่แต่ผมอยู่บางพระศรีชา
อ๋อศรีราชาอยู่คุณของคุณฝั่ง
ครับพอดีมาดูมาหาลูกชายอยู่สิริกิติ์ก็เป็นช่างเชื่อมครับ ก็เลย